สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการเพิ่มปุ่ม Home ในตัว iPhone ของเรากันค่ะ ว่าเราเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างโดยบอกเลยนะคะ ว่าปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่มที่ลัดมากๆนะคะ โดยให้เราเนี่ยสามารถกดไปได้หลากหลายเมนูเลย ก็ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วย ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้วิธีการเปิดปุ่มโฮมกันแล้ว เราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยสำหรับวิธีการเปิดปุ่มโฮมนะคะพอเราเข้ามาที่ตัวหน้า iPhone แล้วให้เราเนี่ยไปที่การตั้งค่าเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมาเลยนะ หาคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะคะ ทุกคนเนี่ยเราก็กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะกดไปที่คำว่าสัมผัสได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะมันจะมีคำว่า AssistiveTouch อยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นปิดนะคะ ทุกคนอย่างอันนี้ของพลอยเป็นเปิดอยู่นะคะ ทุกคนเราก็กดเข้าไปได้เลย เรานะคะก็สามารถกดปิดแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าปุ่ม Home เนี่ยก็จะหายไปนะคะพอเรากดเปิดปุ่ม AssistiveTouch ค่ะ ตัวปุ่ม Home ของเราเนี่ยก็จะกลับมาแล้วค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะเขายังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะคะ ทุกคนอย่างอันนี้นะคะ เราสามารถกำหนดเมนูได้นะคะ ทุกคนพอเรากดเข้าไปค่ะ เราสามารถกำหนดได้นะคะ ว่าเราต้องการเลื่อนนะคะ หรือว่าเราต้องการไอคอนเพิ่มยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยกำหนดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน นอกจากนี้นะคะเขายังมีตัวนี้ด้วยค่ะทุกคนแตะ1ครั้งเปิดเมนู แตะ2ครั้งนะคะ อันนี้เราสามารถแก้ไขได้ค่ะทุกคนว่าเราเนี่ยต้องการให้ตัวปุ่มโฮมเนี่ยเปิดยังไงนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยพลอยตั้งไว้ว่ากด2ครั้งนะคะ จะเป็นการถ่ายภาพหน้าจอแต่พลอยลองกดให้ดูค่ะทุกคน กดปุ่มโฮมไป2ครั้งแบบนี้นะคะ เขาก็จะทำการแคปหน้าจอให้เรานั่นเองค่ะ ซึ่งการตั้งค่าด้านในนะคะ บอกเลยว่ามีอีกหลากหลายวิธีนะคะ เพื่อนๆอยากได้วิธีไหนกันก็มาตั้งค่าตรงนี้กันได้ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะทุกคนนะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวปุ่มโฮมเนี่ยบางทีมันสีเข้มเกินไปนะคะทุกคนหรือว่าบางทีเนี่ยสีอ่อนเกินไปจนหาไม่เจอเลยนะคะ เราสามารถมาปรับได้ค่ะทุกคนตรงคำว่าความทึบเมื่อไม่ได้ใช้งานนั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็กดเข้าไปได้เลย อย่างอันนี้นะคะของพลอยเนี่ยตั้งอยู่ที่ 33นะคะทุกคนตัวปุ่มโฮมก็จะสีประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มขึ้นไปนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะชัดขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นมากๆค่ะ หรือว่าถ้าของใครนะคะรู้สึกว่ามันเข้มเกินนะคะ เราสามารถปรับมาให้อ่อนๆได้นะ แต่ว่าอันนี้นะคะพลอยว่าประมาณสักช่วงอยู่ประมาณ 33 ก็กำลังพอดีแล้วค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน แล้วเรานะคะก็กดย้อนกลับไปได้เลย แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็จะสามารถเปิดปุ่มโฮมได้แล้วค่ะ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบปุ่มโฮมนะคะ ก็สามารถมากดปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงปุ่มที่มีชื่อว่า AssistiveTouch นั่นเองค่ะทุกคน ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย